สวัสดีนะคะเด็กๆเป็นไงกันบ้างลูกเราเรียนกันมาออนไลน์กันมา2เดือนแล้วนะคะเต็ม2เดือนสัปดาห์นี้นะคะคิดถึงโรงเรียนไหมคะ ครูคิดถึงพวกเราทุกคนนะคะคิดถึงและเป็นห่วง แต่ด้วยสถานการณ์นะคะอย่างที่ทราบสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาครั้งนี้มันรุนแรงมากนะคะ รุนแรงกว่าปีที่แล้วนะคะแล้วแนวโน้มเนี่ยถ้านักเรียนติดตามข่าวสารนักเรียนจะเห็นว่าสถิติในการ ติดเชื้อมันค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นทุกวัน ทั้งผู้ป่วยทั้งผู้รักษาตัวและ ผู้เสียชีวิตนะคะมากมายเหลือเกิน แล้วเชื้อโรคนี้ก็ แข็งกล้าขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะติดนะคะทุกคนจะติดเชื้อได้ง่ายมากนะคะอยู่ที่เราต้องระมัดระวังตัวเอง นักเรียนคงทราบจากเว็บไซต์โรงเรียนก็ดีจากเพจของงานโสตทัศนศึกษาของโรงเรียนก็ดีหรือจากเพจของงานประชาสัมพันธ์ก็ดีนะคะได้แจ้งนักเรียนไปว่าในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์ที่9ของการเรียนการสอนระหว่างวันที่26ถึง30กรกฎาคมนะคะทางโรงเรียนหยุดเรียนออนไลน์ คุณครูหยุดสอนนักเรียน แต่การเรียนการสอนแม้จะหยุดแต่การเรียนรู้ไม่หยุดนะคะ ถามว่าเราหยุดทำไม นะคะเราหยุดสอนนักเรียนเนื่องจากว่าเห็นว่านักเรียนเรียนกันมาเกือบ2เดือนเข้าสัปดาห์ที่9แล้วนะคะ ถ้าเรามาเรียนในโรงเรียนในภาพปกติสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่นักเรียนต้องมานั่งสอบกลางภาค นะคะ ครูก็เลยทางโรงเรียนก็เลยมีความคิดว่า ควรให้นักเรียนได้หยุดพักการเรียนแล้วใช้เวลา มาทบทวนว่า งานที่คุณครูประจำวิชาได้ให้พวกเราทำงานที่ภาระงานทั้งหลายที่ให้เราทำมากันตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนั้นน่ะ นักเรียนทำงานอะไรไปแล้วส่งไปหรือยัง นะคะเพราะงานทุกชิ้นนะคะมันหมายถึงคะแนนและเวลาเรียนของวิชานั้นๆงานบางชิ้นเราหลอมบูรณาการนะคะนักเรียนทำงาน1ชิ้นนักเรียนสามารถได้เวลาเรียนได้คะแนนกับหลายๆวิชา นะคะอยากให้นักเรียนใช้ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ทบทวนงาน นะคะทำงานส่งคุณครูตามที่คุณครูประจำวิชาได้แจ้งพวกเรานะคะแล้วก็โอกาสที่เราจะกลับมาเรียนที่โรงเรียนนั้นค่อนข้างยาก นะคะค่อนข้างยาก แนวโน้มนะคะถ้าการเจ็บป่วยยังเป็นอย่างนี้นะคะทางนี้ตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการก็กำลัง วางแผนแนวโน้มที่จะให้นักเรียนได้เรียนออนไลน์กันในภาคเรียนหน้าอีกนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรับผิดชอบตัวเองนะลูก ต้องดูแลตัวเองต้องรับผิดชอบตัวเองถ้านักเรียนขี้เกียจเรียนนักเรียนมัวแต่นั่งเล่นเกมมีอินเทอร์เน็ตพ่อแม่ติด Wi-Fi ซื้ออินเทอร์เน็ตให้เราและเรายังใช้อินเทอร์เน็ตในทางที่ไม่ถูกที่ควร นักเรียนจะ อนาคตการเรียนนักเรียนจะเสียไปเลย นะคะยิ่งเราเรียนออนไลน์กันนานๆแบบนี้นะคะคุณครูเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงลูกทุกคนเลยนะคะแน่นอนด้วยความที่มันช่วงเวลายาวพ่อแม่หลายคนผู้ปกครองหลายคนนะคะพบกับภาวะเศรษฐกิจทางบ้าน บางคนถูกออกจากงานบางคนค้าขายไม่ได้กระทบไปหมดนะคะกระทบไปหมดนักเรียนก็มีความจำเป็นที่จะต้องช่วยทางบ้านนะคะในการประกอบอาชีพในการช่วยหารายได้ทางโรงเรียนเข้าใจนะคะเข้าใจและเป็นกำลังใจให้นักเรียนแจ้งเลยค่ะแจ้งครูประจำวิชาเลยวันนี้หนู วันนี้ผมไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้นะครับขออนุญาตไปช่วยผู้ปกครองทำอะไรก็ว่าไป นะคะพวกเราเข้าใจในภาวะคับแค้นแบบนี้นะคะขอให้นักเรียนได้แจ้งและในสัปดาห์นี้นะคะจากการที่โรงเรียนฝ่ายวิชาการได้สำรวจนักเรียนไป ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคทั้งหลายในการเรียน นะคะหลายปัญหาที่นักเรียนแจ้งเข้ามา ครูได้รับรู้ได้รับทราบนะคะหลายข้อเสนอแนะที่นักเรียนเสนอแนะมาครูก็พยายามมองที่จะช่วยเหลือ ที่จะ ดำเนินการให้นักเรียนได้ผ่อนคลายขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระเบียบทางราชการก็ดีระเบียบการใช้เงินของราชการก็ดีมันมีกฎหมายมันมีระเบียบไว้รองรับ เพราะฉะนั้นครูก็ต้องรอความชัดเจนจากหน่วยเหนือว่าในเรื่องของการทำงานทั้งหลายเนี่ยที่ถึงแม้ว่าจะทำสนองต่อความต้องการของนักเรียนก็ดีแต่บางครั้งมันไม่ถูกระเบียบเราก็ต้องชะลอหาทางออกนะคะแต่ครูได้รับทราบแล้วทุกปัญหาทุกคำแนะนำของนักเรียนก็จะพยายามแก้เป็นจุดๆนะคะเท่าที่เราทำได้ในเบื้องต้นเช่นขณะนี้นะคะที่กลุ่มวิชาการได้สำรวจนักเรียนไปในเรื่องของปัญหาในการเรียนมีอะไรบ้างนักเรียนหลายคนได้ตอบกลับมาว่า นักเรียนเดือดร้อนในเรื่องของโทรศัพท์ เดือดร้อนในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะนักเรียนต้องการเอกสารประกอบการเรียนแต่ละวิชา ขณะนี้เรากำลังดำเนินการให้อยู่นะคะขณะที่ครูพูดอยู่เนี่ยพวกทีมงานคุณครูเราบางส่วนก็มาทำเอกสารให้เราอยู่นะคะเดี๋ยวเอกสารจะส่งไปทางไปรษณีย์เพื่อไปถึงมือพวกเราขอให้นักเรียนได้ ได้ใช้นะคะนักเรียนจะครูจะทำให้กับนักเรียนที่ร้องขอมานะคะ แล้วก็ขณะนี้ครูก็ได้ให้คุณครูประจำวิชาแต่ละวิชาได้สำรวจว่า1ครึ่งเทอมครึ่งภาคเรียนที่เรียนมาเนี่ย2เดือนเนี่ย นักเรียนในวิชาแต่ละวิชาเนี่ยมีนักเรียนใครบ้างที่มีเวลาเรียนไม่ถึง 80% นะคะครูจะทำหนังสือแจ้งผู้ปกครองให้รับทราบร่วมกัน นะคะเราจะต้องช่วยกันแก้ปัญหา นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนมีปัญหาใด นักเรียนมีอุปสรรคใดๆนักเรียนแจ้งมาให้ทางโรงเรียนรับทราบแจ้งมาทางครูที่ปรึกษาก็ได้แจ้งมาทางครูประจำวิชาก็ได้ นะคะ ทุกเรื่องจะถึงผอ.นะคะครูเองก็จะ พยายามแก้ปัญหาให้เราอย่างที่บอกนะคะ แล้วขณะนี้นะคะโรงเรียนได้รับรายงานจากผู้ปกครองบ้างจากนักเรียนโดยตรงบ้างนะคะว่าพี่น้องเราเพื่อนฝูงเรานะคะ ติดโควิดก็มีถูกกักตัวก็มีแจ้งมานะคะนักเรียนติดโควิดนักเรียนต้องไปรักษาตัวที่ไหน นะคะต้องกักตัวเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะคะ ทางโรงเรียนก็จะแจ้งให้ครูประจำวิชาทราบเพื่อให้เวลานักเรียน นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนแจ้งมาแจ้งผ่านครูที่ปรึกษาก็ได้นะคะเราก็จะ ได้รับทราบข้อมูลกันนะคะแล้วก็ในการโฮมรูมตอนเช้า นะคะคุณครูที่ปรึกษาได้เข้าพบนักเรียนทุกวันนะคะเข้าโฮมรูมเพื่ออะไรเพื่อจะได้ตรวจเช็คนักเรียนนี่แหละว่านักเรียนยังอยู่สุขสบายดีไหมนักเรียนเจ็บป่วยไหมนักเรียนกักตัวไหมหรือนักเรียนมีความสุขดีนักเรียนเข้าเรียนไม่ได้เพราะอะไรนักเรียนก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะให้นักเรียนได้แจ้งคุณครูให้ทราบ นะคะคุณครูก็จะรายงานให้ผอ.ทราบทุกวัน นะคะเพราะฉะนั้นครูเชื่อและหวังว่าสถานการณ์อย่างนี้จะถ้าเรามองในมุมบวกนักเรียนจะได้ฝึกฝนการใช้เทคโนโลยีการเรียนการสอนเป็นการเตรียมตัวที่จะเรียนในระดับที่สูงขึ้นเทคโนโลยีมันก็จะพัฒนาและนักเรียนก็จะก้าวทันมันขึ้น ฝึกให้นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีในทางที่ถูกที่ควร นะคะถ้าเรามองมุมบวกจะเป็นอย่างนั้นนะคะฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง นะคะได้ช่วยเหลือตัวเอง นะคะ ก็ขอให้พวกเรา รักษาสุขภาพนะคะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะคะป้องกันตัวเองรักษาตัวเองดูแลตัวเองนักเรียนให้มองว่ากลัวไว้ก่อนนะคะให้พวกเรากลัวไว้ก่อนเจอใครออกจากบ้านหรือเจอใครมาบ้านนักเรียนรักษาความสะอาด นะคะแมสก็ดีนะคะหรือหน้ากากนะคะหน้ากากอนามัยเจลล้างมือนักเรียนมีติดตัวอยู่ตลอดเวลา วันนี้ครูพบพวกเราครูไม่ใส่แมสเพราะครูอยู่คนเดียว นะคะครูอยู่คนเดียวก็ปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเรา ดูแลตัวเองปลอดภัยนะคะแล้วหวังว่าไม่นานเราจะกลับมาพบกันที่โรงเรียนนะคะ พวกเราคิดถึงนักเรียนนะคะคิดถึงลูกๆทุกคนเลยขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ